การทำธุรกิจมันยากไหมคะ ถ้าจะถามว่ามันยากไหม มันก็ไม่ได้ยากแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายค่ะ แต่มันต้องอาศัยการลงมือทำแล้วก็การที่เราเจอปัญหาทุกๆปัญหา ถ้าเราฝึกเรียนรู้ที่จะแก้ไขปัญหาน่ะ เดี๋ยวมันจะทำให้เรายิ่งเติบโต ขายไม่เก่งเลย เป็นเจ้าของก็ไม่เป็นทำอะไรก็ไม่ได้ แต่คือมันเรียนรู้ได้ไงทุกคน มันฝึกได้ มันลองได้อะไปเป็นตัวแทนจำหน่ายก่อน หรือไปซื้อสินค้าอะไรมาลองขายก่อนก็ได้ เพื่อฝึกฝนตัวเองในการเป็นนักขาย หรือในการที่จะหาตัวตนของตัวเองว่าเราเหมาะกับการที่จะขายในช่องทางไหน หรือเอาจริงนะถ้าเคสของพี่คือพี่ทำแบบที่พี่ไม่รู้อะไรเลยอะแล้วแต่แต่ระหว่างทางลองผิดลองถูกมาเยอะ เสียเวลาแล้วก็เสียเงินไปกับตรงนั้นค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ถ้าถามว่าวันนี้ถ้าคุณบอกว่าคุณพร้อม คุณก็สามารถเริ่มได้เลยโดยที่ไม่ต้องรออะไร ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างในชีวิตเราพร้อมแล้วเราถึงจะเริ่มทำแล้วก็อย่าไปคิดว่ามันยากค่ะ เพราะว่าถ้าเราคิดว่ามันยากเราจะไม่ได้ทำสักที แต่ถ้าเราคิดว่ามันไม่มีอะไรเกินความสามารถของเราหรอก เราเริ่มจากการขายอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราชอบที่เราถนัดนะ มันจะเป็นแรงผลักดันให้เราอยากที่จะทำมันทุกวัน แต่ถ้าเราขายอะไรในแบบที่เราไม่ชอบแล้วเราทำด้วยความแบบขัดขัดใจตัวเองอ่ะมันก็จะไปไม่ยั่งยืนอ่ะมันก็จะแบบไปไปแล้วมันก็จะจบจบก็ไม่อยากทำต่อแล้วรู้สึกเหนื่อยล้าเวลาเจอปัญหาก็ไม่อยากไปต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงถึงบอกว่าอยากให้เริ่มจากการทำในสิ่งที่รักในสิ่งที่ชอบก่อนไม่ว่าวันนี้เราจะทำเพื่อฝึกประสบการณ์หรืออะไรก็แล้วแต่อย่าลืมคิดด้วยว่าเราจะให้ประโยชน์อะไรกับลูกค้าเราลูกค้าเราจะได้รับอะไรจากสินค้าและบริการของเรา